มีหลัก ธรรมะ สั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรนะผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นะเพื่อการถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าอุปทาน นะความยึดมั่นถือมั่น นะ ให้ออกมาจากกายออกมาจากใจ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาส นี้ นะก็คือ นะ เรื่องของ time นะ time เป็นภาษาอังกฤษที่ IME time ภาษาไทยแปลว่า เวลา นะ ทุกคนรู้จักเวลากันดี แต่รู้จักเวลาจากอะไร รู้จักเวลาจากเครื่องกำหนดเวลา อย่างเช่นนาฬิกา รุ่นต่างๆบ้าง จากปรากฏการณ์ต่างๆบ้างอย่างเช่น ปรากฏการณ์กลางวันกลางคืน ปรากฏการณ์ของเดือนของปี เหล่านี้เป็นต้นนั้นเรารู้จักเวลาจากเครื่องกำหนดเวลา แต่เวลาแท้จริง หน้าตามเป็นยังไง เนี่ยวันนี้เราจะได้มารู้จักเวลากันแท้จริงว่าหน้าตามันเป็นยังไง นะ คือเวลาเนี้ย มันจะมีเฉพาะบุคคลเท่านั้นเวลานี้ไม่ได้มี ในทุกคน แต่ส่วนใหญ่จะมีเวลา เวลาจะมีเฉพาะ บุคคลที่ยังมี ตัณหาเท่านั้น ตัณหาอะไรตัณหาคือความอยากกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ทันทีที่ตัณหาเกิดความอยากเกิด เวลาก็เกิด นะ เพราะอะไร เพราะเมื่อเรามีความอยาก ในสิ่งใดสักอย่างหนึ่ง นะเราก็อยากให้เป็นไปตามความอยากนั่นคือเมื่อเราตั้งความหวังก็คือมีตัณหาแล้วตั้งความหวัง แล้วคาดหวัง เมื่อตั้งแล้วคาดหวังนี่แหละตัวตัณหาเกิดแล้ว นะ ทีนี้ถ้าความคาดหวัง ยังไม่มาถึง จะรอเวลาไปอีก2วัน3วัน5วัน7วัน ตรงนี้แหละ คือเวลาที่แท้จริง เวลาจะเริ่มสตาร์ทเมื่อเรามีความอยาก ในการคาดหวัง นะ เวลาจะไปจบเมื่อไหร่เวลาจะไปจบเมื่อ สิ่งที่เราหวัง สิ้นสุดลง อาจจะสมหวังหรือไม่สมหวัง ก็ได้ แต่ในช่วงที่เมื่อ มีตัณหา ในการคาดหวัง นะเวลาเท่าไหร่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันในการคาดหวัง สมมติว่ามีการคาดหวังและกว่าจะสมหวัง กว่าจะรู้ผลใช้เวลา7 วัน ช่วง7 วันนี่แหละเวลา ที่มันกำลังเดินตัวเวลาแท้จริงมันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลานี้มันจะทำอะไรมันจะทำหน้าที่กัดกิน บุคคลผู้มีปัญญาสาม ก็คือบุคคลที่ยังมีตัณหา มีความคาดหวังนั่นแหละ เพราะอะไร ก็เพราะว่าทุกข์ มันจะเริ่มปรากฏตั้งแต่มีการคาดหวัง ทุกข์อันนี้ไม่ใช่ทุกข์เพราะว่า ยังไม่สมหวัง แต่ทุกข์เพราะว่าเวลาที่เรา จะไปถึงเป้าหมายมันยังมาไม่ถึง เราก็จะคิด ต่างๆนานา นี่แหละความคิดในอนาคตมันจะเริ่มปรากฏ ว่าสิ่งที่เราหวังมันจะต้องเป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหม จะมีอุปสรรคอะไรไหม ตรงนี้แหละเวลาที่มันจะเข้ามากัดกิน จิตของผู้ที่มีตัณหา นะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เลยตรัสว่า ปัญญา นะ สำหรับคนที่มีปัญญา นะ เวลาจะไม่กัดกินเขา แต่ผู้ที่มีปัญญาจะเป็นคนที่กัดกินเวลาเสียเอง ส่วนคนที่ทรามปัญญาเนี่ยจะถูกเวลานี้กัดกิน นะเพราะฉะนั้นเวลาจะกัดกินบุคคลผู้ทรามปัญญาเท่านั้น ตอนนี้เมื่อเรา ตั้งความหวัง ตั้งได้ แต่อย่าคาดหวัง เพราะถ้าคาดหวังนั่นคือการ มีความอยาก แต่ถ้าแค่ตั้งความหวังเป็นแค่ปัญญาว่าเราตั้งความหวังมีการ แพลนนะเรื่องราวในอนาคตเอาไว้เพื่อที่จะกระทำ แต่ถ้าเราไม่คาดหวังอยู่เฉยๆ ถึงเวลามันจะสำเร็จก็เป็นไปตามเหตุมันจะไม่สำเร็จ นะมันก็เป็นไป ตามเหตุของเขา นะสำเร็จก็ เช่นนั้นเองไม่สำเร็จก็เช่นนั้นเอง อย่างนี้ คือผู้มีปัญญา ที่กำลังกินเวลาเสียเอง มันต่างกับผู้ที่มีตัณหาคือความอยากแล้วคาดหวังให้เป็นไปตามสิ่งที่หวังอันนั้น เวลาจะกัดกินผู้ทราม ปัญญานะ นี่คือธรรมะ นะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆนะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะ ที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ